สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเฟตตูชินี่ผักโขมอบชีสกันครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูพาสต้าครับที่ทำง่ายๆเลย เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมทั้งหมดก่อนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมีเป็นเบคอนครับ อันนี้ใช้แบบหั่นชิ้นเล็กนะครับ หั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ผักโขมครับ วันนี้ผมใช้เป็นแบบแช่แข็งนะครับ มอสซาเรลล่าชีสครับมาช่วยเพิ่ม texture ความยืดความหนืดให้กับเมนูของเราวันนี้ครับ และเส้นพาสต้าที่ผมใช้วันนี้ครับก็นี่เลย Agnesi Fettuccine Flat อันนี้เขาก็จะเป็นเส้นพาสต้าแบบแบนครับคุณภาพพรีเมียมจากอิตาลีเลย แต่ที่พิเศษกว่านั้นครับเขาจะมีรอยหยักอยู่ในเส้นพาสต้าด้วย ช่วยทำให้เวลาที่เรานำมาทำเมนูต่างๆ รสชาติก็จะซึมเข้าเนื้อได้มากยิ่งขึ้นเลยครับ และเคล็ดลับความอร่อยของเมนูวันนี้ครับก็นี่เลย Agnesi Pasta Sauce Cheese and Herb อันนี้เขาจะเป็นพาสต้าซอสครีมชีสแบรนด์สัญชาติอิตาลีครับที่ปรุงรสชาติให้เสร็จเรียบร้อยครับอร่อยกลมกล่อมลงตัวหอมกลิ่นเครื่องเทศแล้วก็สมุนไพรอิตาเลียนแถมยังสะดวกสุดๆครับเพียงแค่เราอุ่นร้อนก็นำมาราดพาสต้ารับประทานได้ทันทีเลยครับเรียกว่าเหมาะแล้วก็ลงตัวกับเมนูนี้สุดๆไปเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับก่อนอื่นเราก็มาเตรียมเส้นพาสต้ากันไว้ก่อนเลยนะครับตอนนี้ผมก็ตั้งน้ำร้อนไว้จนเดือดเรียบร้อยแล้วก็ให้เราเติมเกลือลงไปเล็กน้อยครับ เพื่อให้เวลาที่เราต้มเส้นเสร็จแล้วเส้นจะได้มีรสชาตินะครับ แล้วก็นี่เลยครับ Agnesi Fettuccine Flat ครับ อันนี้ก็นำมาต้มได้เลยนะครับ อย่างเส้นเฟตตูชินี่นะครับเขาก็จะมีระยะเวลาบอกนะครับ อย่างวันนี้ผมต้องการต้มให้เป็น al dente ครับ ก็ต้มอยู่ที่ 6 นาทีครับเนี่ยดูจากหลังซองได้เลยนะครับ ก็ใส่เส้นลงไปต้มได้เลยครับ ปล่อยให้เส้นเขาโดนน้ำร้อนสักครู่ครับ เส้นก็จะนุ่มแล้วก็ลงไปในหม้อเองเลยนะครับ คนๆช่วยสักหน่อย ระยะเวลาการต้มนี่ขึ้นอยู่กับความชอบได้เลยนะครับ อย่างเงี้ยผมต้องการต้มให้เป็นออก al dente นี่คือมีความกรุบข้างในครับ ก็จับเวลาที่ 6 นาทีครับ แต่ใครชอบให้เส้นแบบออกนุ่มทั้งเส้นนะครับ ไม่มีแบบเป็นไตอยู่ตรงกลางนิดๆอย่างเงี้ยครับ ก็ต้มอยู่ที่ประมาณ 8 นาทีได้เลยครับ หรือว่าตามความชอบได้นะครับ วิธีการเช็คง่ายๆเลยแค่ต้มแล้วนำขึ้นมาชิมครับ พอเส้นนุ่มตัวก็คนๆสักหน่อยครับ ให้เส้นกระจายตัวแล้วโดนน้ำร้อนให้ทั่วๆครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ได้เลยครับ เวลาที่เราต้มเส้นพาสต้าเนี่ยครับ เราไม่จำเป็นจะต้องใส่น้ำมันลงไปในน้ำที่เราต้มเลยนะครับ เราปรุงแค่เกลือลงไปเล็กน้อยก็พอ แค่พอให้เส้นมีรสชาติครับ นี่จะเป็นเทคนิคเลย เราจะต้มเส้นพาสต้าออกมาได้ในแบบที่เราต้องการเลยครับ เดี๋ยวเรารอจนกระทั่งครบเวลาก่อนเลยนะครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็ต้มเส้นมาจนครบเวลาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลย วิธีการเช็คง่ายๆครับ ให้เรานำเส้นขึ้นมาชิมดูได้เลยครับ วิธีการเช็คให้ดีที่สุดเลยครับ เส้นมีความกรึบนิดๆครับ เป็น al dente แบบที่ผมชอบเลย อันนี้กำลังอร่อยแล้ว แนะนำครับเวลาที่เราทำเมนูนี้ให้เราเผื่อความสุกของเส้นไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เรานำไปเคล้ากับซอสแล้วเส้นเขาจะสุกต่ออีกหน่อยครับ อันนี้ก็ตักขึ้นมาแพ็คสะเด็ดน้ำรอไว้ได้เลยครับ เสร็จแล้วให้เราเคล้าเส้นที่เราลวกเรียบร้อยแล้วครับด้วยน้ำมันพืชหรือว่าเป็นน้ำมันมะกอกก็ได้ครับ เทราดลงไปเล็กน้อยครับ ก็ เคล้าให้น้ำมันเคลือบเส้นให้ทั่วเลยครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคครับทำให้เส้นเฟตตูชินี่ได้เราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วจะไม่เกาะกันครับแล้วก็เป็นเงางามสวยงามครับดูน่ารับประทาน ไม่ต้องใส่เยอะนะครับกะให้แค่น้ำมันเคลือบเส้นได้ก็พอครับ เคล้าๆอย่างนี้เลยแล้วการที่เราเคล้าเส้นนี้ครับก็จะเป็นการระบายความร้อนด้วยครับทำให้เส้นไม่สุกต่อจนเกินที่เราต้องการครับ จะได้ ความร้อน คลายออกแล้วก็สุกในแบบที่เราชอบพอดีครับเท่านี้ก็ใช้ได้นะครับนี่ พักรอไว้ก่อนเลยครับ เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะเปิดเตาอีกครั้งหนึ่งครับ พอกระทะร้อนครับก็เบคอนครับใส่ลงไปจี่ในกระทะได้เลยครับระดับความสุกของเบคอนนี่ตามความชอบเลยนะครับใครชอบ ให้ออกหอมๆกรอบๆหน่อยก็จี่ให้ออกกรอบได้เลยครับแต่อย่างผมวันนี้ผมจะทำให้แค่ มีกลิ่นหอมแล้วก็เนื้อเบคอนยังไม่แข็งจนเกินไปครับ แล้วแต่สไตล์ความชอบเลยนะครับอย่างบางคนก็ชอบเอาไว้สำหรับโรยแต่งหน้าด้านบนไว้ทานนะครับก็จี่ให้กรอบก็หอมอร่อยไปอีกแบบครับ นะครับผมจี่เบคอนมาได้เหลืองขนาดนี้ผมพอใจแล้วครับก็ ตักออกพักสะเด็ดน้ำมันรอไว้ก่อนเลยครับ เสร็จแล้วก็ใช้กระทะใบเดิมได้เลยครับแล้วก็พระเอกของวันนี้ครับนี่เลย Agnesi Pasta Sauce Cheese and Herb ครับ นี่เขาจะเป็นพาสต้าซอสที่ ปรุงมาให้เสร็จเรียบร้อยครับ นี่เลยเป็นซอสอย่างนี้เลยครับนี่เราก็คนๆสักหน่อยครับ แล้วก็ ใส่ลงไปในกระทะได้เลยครับ ปริมาณนี้ตามความต้องการได้เลยนะครับอย่างวันนี้ผมทำพาสต้าค่อนข้างเยอะครับก็ จะใช้ซอสเยอะหน่อยครับ เสร็จแล้วก็เปิดเตาได้เลยครับ ใช้ไฟกลางๆพอนะครับแล้วผมจะเติมน้ำเพิ่มลงไปเล็กน้อยครับ เราใช้กระทะที่เรา จี่ตัวเบคอนเลยนะครับเราจะได้ความหอมจากเบคอนด้วยครับมาอยู่ในซอสของเราพาสต้าซอสตัวนี้ครับจะเป็นซอสพาสต้าที่ปรุงมาให้เรียบร้อยนะครับแถมยังสะดวกสุดๆเลยนะเราแค่นำมาอุ่นให้ร้อนแล้วก็ราดกับเส้นพาสต้ารับประทานได้เลยครับรสชาติเขามาเข้มข้นหอมชีสหอมเครื่องเทศมาพร้อมเลยครับ เรียกว่าสะดวกสุดๆครับทำเมนูได้หลากหลายด้วยนะผัดให้ซอสกลับมาร้อนดีก่อนครับผมก็เลยต้องหยอดน้ำเล็กน้อยครับไม่อยากให้ซอสข้นจนเกินไปความเข้มข้นที่ตามความชอบได้เลยนะครับแต่อย่าให้เหลวเกินนะถ้าเกิดซอสเหลวเกินเดี๋ยวจะไม่เกาะกับเส้นของเราครับ นี่ครับ ซอสร้อนดีก็ใช้ได้ครับผมก็จะใส่เป็น เบคอนที่เราจี่เมื่อสักครู่ลงไปเล็กน้อยครับ แบ่ง2ส่วนนะผมจะใส่ในส่วนของตัวผักโขมเลยครับ นี่ใส่เพิ่มความหอมในซอสเสร็จแล้วก็ เส้นพาสต้าครับใส่ลงไปได้เลย เส้นสิ เป็นอัลเดนเต้สุดๆครับเงางามดูน่าทานมาก วันนี้ผมทำเยอะหน่อยนะครับ ประมาณ 3-4 เสิร์ฟได้เลยครับ แล้วก็ผัดเคล้าเส้นกับซอสให้ทั่วกันเลยครับ ให้ซอสเกาะเคลือบเส้นให้ทั่วเลยนะดูสิ กลิ่นของซอสพาสต้านี่หอมดีมากครับ กลิ่นเครื่องเทศเขาหอมสุดๆเลย นี่ผมซอสน้อยไปนิดผมจะเพิ่มอีกหน่อยครับ กะเอาได้เลยนะครับ ความเข้มข้น ประมาณนี้นะครับ ที่ผมบอกเราก็เลยต้องเผื่อความสุกของเส้นพาสต้าไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรามาปรุงเพิ่มเขาจะร้อนแล้วก็จะสุกต่ออีกเล็กน้อยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ นุ่มเกินแบบที่เราต้องการเนี่ยเท่านี้ใช้ได้แล้วครับกำลังดีแล้วปิดเตาได้เลย ดูสิ เส้นเฟตตูชินี่ของเราแบบเหนียวนุ่ม al dente สุดขอลองชิมหน่อยครับว่า ซอสเกาะกับเส้นแล้วรสชาติเป็นไงบ้างชิมดูนะ โอเคเลยครับเส้นมีความกรึบนิดๆครับเป็น al dente ดีแล้วก็ซอสเคลือบเส้นรสชาติกำลังดีครับ เสร็จเรียบร้อยอันนี้เดี๋ยวผมจัดใส่จานก่อนเลยครับอย่างวันนี้ผมจะทำเป็นผักโขมอบชีสด้านบนด้วยครับเป็นท็อปปิ้งนะก็ใส่เป็นถาดสำหรับอบชีสอย่างนี้ได้เลยครับ ก็ พาสต้าที่เราเคล้ากับซอสเรียบร้อยครับ สิ น่าทานครับ แค่พาสต้าเดี๋ยวนี้ก็หอมชวนหิวแล้วครับเมนูนี้ครับเป็นเมนูที่ถูกใจทุกคนแน่นอนครับโดยเฉพาะเด็กๆนะชอบแน่นอนครับ ได้ทั้งเส้นพาสต้านุ่มหนึบแล้วก็ผักโขมอบชีสที่หอมๆด้านบนมีชีสเยิ้มๆนี่รับรองเลยครับ นี่เลยครับเราก็จะได้เส้นพาสต้าที่เราใส่ภาชนะที่เราพร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วรอไว้ก่อน แล้วก็กระทะใบเดิมได้เลยครับเปิดเตาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ผักโขมแช่แข็งครับนี้นำลงมาผัดผ่านความร้อนอีกครั้งนึงนะครับผักโขมที่เขาแช่แข็งมาเนี่ยเป็นผักโขมที่เขาทำสุกมาเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าถ้าเกิดเรานำมารับประทานครับไม่ว่าใครจะนำไปทำสลัดหรือว่าจะมาทำเมนูอื่นก็ควรจะผ่านความร้อนอีกรอบครับนี่ให้เราผัดผักโขมก่อนเลยครับใช้ความร้อนอย่างเดียวก่อนเลยอย่าเพิ่งเติมน้ำลงไปนะครับเพราะว่าผักโขมที่เขาลวกมาหรือว่าแช่แข็งมาเนี่ยมันมีความชื้นเยอะอยู่แล้วถ้าเกิดเราใส่น้ำลงไปด้วยเดี๋ยว น้ำจะเยอะเกินทำให้ผักโขมเรามันดูเละเกินไปครับ แล้วก็ไม่ต้องผัดนานนะครับเพราะว่าผักโขมสุกมาแล้วเกิดเราทำนานเกินไปมันจะสุกจนเละเกินไปครับทานไม่อร่อยให้แค่ร้อนพอ ผมก็จะผัดเคล้าเอาซอสที่ติดตามกระทะออกมาเลยครับ เพราะว่า ซอสที่เราจะใช้ต่อครับก็จะเป็นตัวเดิมเลยครับ Agnesi Pasta Sauce Cheese and Herb เลยครับเรียกว่าขวดเดียวครบจบครับทำเมนูได้หลากหลายเลย เราผัดให้ผักโขมร้อนขึ้นมาก่อนเลยนะครับ เนี่ยพอผักโขมร้อนจนทั่วครับก็ ใส่ซอสลงไปได้เลยครับก็ Agnesi Pasta Sauce Cheese and Herb ครับ ปริมาณนี้ก็ตามความชอบเลยครับใครชอบทานรสชาติเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนครับ ขวดเดียวนี้อร่อยครบจบจริงๆเลยครับ เคล้าให้ซอสเคลือบกับผักโขมให้ทั่วเลยครับ หอมมากครับตอนนี้ผักโขมพอโดนความร้อนขึ้นมายิ่งเคล้ากับซอสด้วยนี่หอมสุดๆผมเติมซอสอีกหน่อย เสร็จแล้วลองชิมรสชาติดูครับว่าถูกใจหรือยัง โอเคเลย อร่อยแล้ว รสชาตินี่มาครบเลยครับ แต่ก็ ผมขออีกนิดนึงครับ ซอสอีกนิดนึง ต้องการเข้มข้นอีกนิดนึง ชอบทานรสจัดครับ แล้วก็เบคอนที่เราแบ่งไว้ครับ ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็มอสซาเรลล่าชีสครับ เติมลงไปในนี้เล็กน้อยครับ ใครจะใส่ไปทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะนำไป burn ด้วยครับ ก็แบ่งส่วนหนึ่งไว้โรยด้านหน้าครับ ไว้ burn ให้ ชีสเขาฉ่ำๆเยิ้มๆหน่อยจะได้ดูน่าทาน แต่ว่าในตัวผักโขมให้มีชีสด้วยครับ จะได้หนืดๆหน่อย เท่านี้ครับ เสร็จเรียบร้อยปิดเตาได้เลยครับ หอมมากครับ แล้วก็ดูน่าทานมาก ผักโขมอบชีสของเราครับ ใส่มอสซาเรลล่าไปยืดๆเลยครับ หอมเบคอนด้วย เสร็จแล้วก็นำมาราดบนพาสต้าที่เราเตรียมมาได้เลยครับ แค่นี้ก็ น่าทานสุดๆแล้วครับเนี่ย สิ ก็ตบท้ายด้วยมอสซาเรลล่าชีสครับ โรยลงไปให้ทั่วๆเลย เสร็จแล้วขั้นตอนนี้ครับ ใครจะนำไปอบเลยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดมีเตาอบหรือว่าเอาง่ายๆอย่างผมครับ สะดวกก็ใช้เป็น หัวพ่นแก๊สได้เลยครับ เขาจะใช้เป็นหัวพ่นแก๊สเนี่ยครับนำมา burn เลยนะ เรียกว่ากระแตงครับทำให้ด้านหน้าสุกหอมเหลืองแบบที่เราต้องการครับ ออกสีสวยนะ ถ้าเกิดใคร burn อย่างนี้ก็ภาชนะที่นำมาใช้ต้องเป็นแบบที่ทนความร้อนได้ด้วยนะครับ อย่าเอาพลาสติกหรือตัวที่ไม่ทนความร้อนมานะครับ ไม่งั้นละลายไหม้นะครับ burn ให้ชีสออกเกรียมนิดๆครับด้านผิว เท่านี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานดูสิ เฟตตูชินี่ผักโขมอบชีสครับ น่ารับประทานสุดๆเลยครับ หอมมากเลยครับ ก็นี่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฟตตูชินี่ผักโขมอบชีสครับสิน่าทานสุดๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะครับ สิ นี่เลย ผักโขมชีสยืดๆครับ เส้นเฟตตูชินี่แบบ นุ่มๆเลย น่าทานมาก นี่เลยครับ มีเบคอนหอมๆด้วยนะ นี่เลยครับ น่าทานมาก ลองชิมดูนะครับ กลิ่นของซอสนี่หอมฟุ้งเลยครับ ทั้งเครื่องเทศแล้วก็รสชาติที่กลมกล่อมครับ ได้ทานคู่กับผักโขมที่นุ่มละมุน แล้วก็เบคอนหอมๆ แล้วก็เส้นเฟตตูชินี่ครับที่ออก al dente พอดีครับ มีกรุบกริบนิดๆ เส้นกำลังอร่อยเลยครับ เรียกว่าเข้ากันแล้วก็ลงตัวสุดๆเลยครับ เด็ดมาก แถมทำง่ายสุดๆไปเลยเนี่ย เรียกว่าเป็น item ที่ควรมีติดครัวไว้เลยครับ อยากรับประทานเมื่อไหร่ก็นำมาปรุงทานได้เลยครับ ใช้เวลาไม่นานเลยนี่ โอ้ดูสิ แถมทำง่ายเลยครับ ขออีกคำนะครับ สุดยอดเลยครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูพาสต้าที่ทำได้ง่าย รสชาติอร่อย รับประทานได้ทางครอบครัวเลยครับสำหรับใครที่สนใจซอสพาสต้าแล้วก็เส้นเฟตตูชินี่นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ในตะกร้าด้านล่างซ้ายมือเลยนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลือกซื้อกันได้เลยนะ หรือจะหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ